ที่ทุกคนเห็นนี่เป็น ชิ้นส่วนของเครื่องมือตัวหนึ่งที่ผมกำลังจะทำนะฮะ นี่เลยก็ประกอบด้วยตัวเครื่องมือหลักๆก็คือ เจ้าลูกหมูตัวนี้นะฮะเก่าแล้ว ใช้มานานพอสมควรทีเดียว นะฮะกับ อีกตัวหนึ่งก็คือ Linear Guide ซึ่ง ใน อี พี แรกที่ผมลงไปคลิปที่แล้วเนี่ย ได้อธิบายวิธี modify จากอาการบิดเบี้ยวให้มันตรงขึ้นมานะฮะใช้งานได้ดีแล้วก็ส่วนประกอบที่เห็นนี่คือเป็น แผ่นไม้ particle ซึ่ง ผมมีเหลืออยู่จำนวนค่อนข้างเยอะทีเดียว นะฮะก็จะเอามาทำให้มันเกิดประโยชน์โดยทำเครื่องนี้ขึ้นมาเป็นเครื่อง prototype นะฮะ เครื่อง prototype คือหมายความว่าเป็นเครื่อง ทดลอง นะขึ้นแบบมาเพื่อดูว่ามันใช้ได้ไหมสัดส่วนเป็นยังไงถ้ามันใช้การได้ เราค่อยอัปเกรดด้วยวัสดุที่มันดีขึ้นมาอีก ครั้งหนึ่ง นะฮะ โอเค ก็เดี๋ยวสักพักหนึ่งผมก็จะจัดการประกอบ ตอนนี้ชิ้นส่วนมันยังไม่ได้ถูกประกอบนะฮะที่เห็นเนี่ย ก็ยังตั้งไว้เฉยๆ นะฮะส่วนที่ประกอบเอาไว้บ้างแล้วบางส่วนก็คือ ชิ้นนี้ นะฮะก็คือเป็น เป็นแกน Y ซึ่งจะใช้ติดตั้งเจ้าตัว ลูกหมูนั่นเอง นะฮะ ลักษณะการติดตั้งเนี่ยก็คือจะ จะเอาเจ้าตัวเนี้ยนะฮะขึ้นมาติดกับ ติดกับเสาหน้าหลัง แต่ว่ายกลอยขึ้นนะฮะยกลอยขึ้นมานี่เลยนะช่วงล่างก็จะเป็นชิ้นงานเข้าออกได้นะฮะเลื่อนทะลุซ้ายขวาได้แล้วก็ตัวลูกหมูเนี่ยก็คือจะมาติดอยู่กับ ตัวนี้นะฮะ ซึ่งจริงปกติมันก็คือเราจะเรียกตรงนี้ว่าเป็นแกน Z นะฮะแต่ทีนี้คือลักษณะของแกน Z เนี่ย ผมจะใช้วิธี ลูกหมูมาติดแล้วก็สามารถแบบปรับขึ้นลงแบบนี้ นะด้วยด้วยการบิด บิดที่น็อตตัวนี้ซึ่งก็คงจะต้องใช้ไม้แผ่นนี้เจาะรูติดแล้วก็ ติดตั้งด้วยลูกหมูเข้าไปที่แผ่นนี้ แล้วก็ขึ้นลงด้วยตัวนี้นะฮะ โอเค ก็ ต้องขออภัยนิดนึงที่ ตัวนี้คือไม่ได้ แสดงวิธีประกอบให้ดูอ่ะอธิบายให้ฟังนิดนึงแล้วกัน นะฮะไหนๆก็ไหนๆ ขอโทษครับ สำหรับคนที่เป็นมือใหม่นะฮะยังไม่เคยติดตั้งงานพวกนี้คือมันจะมีโอกาสที่จะติดตั้ง พลาดได้ก็คือติดตั้งแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันไม่ค่อยลื่น สาเหตุหลักๆของการไม่ลื่นเนี่ย หลักๆเลยมาจากการที่ติด ราง ทั้งคู่เนี่ยไม่ขนานกัน เท่าที่ควรนะฮะซึ่งปกติแล้วจริงๆมันจะต้องขนานกัน เป๊ะๆมันถึงจะลื่นดี พออาการไม่ขนานกันอย่างเช่นว่าโอเคตรงนี้ได้ระยะระหว่างตรงนี้นะฮะระหว่างลูกบล็อกสองตัวเนี้ย กับระยะลูกบล็อกตัวล่างของรางรางล่างนะฮะ อ่ามันเท่ากัน มันก็ลื่นดีพอไปเรื่อยๆลากไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยปรากฏว่าราง รางห่างหรือรางบีบเข้าหากันมากๆมันก็อาจจะทำให้ อ่าฝืดวิ่งไม่วิ่งไม่สะดวกหรือถ้าฝืดมากๆก็อาจจะถึงกับไม่วิ่งเลยก็ ก็ก็เป็นได้ นะฮะ ทีนี้ แม้แม้ว่ามันจะมีลูกปืนอยู่ในลูกบล็อกก็ตาม นี่วิธีติดตั้งที่ผมทำนะฮะ อ่าก็คือผมจะเอาลูกบล็อกสองตัวก็คือตัวตรงนี้ นะฮะกับตัวตรงนี้ ลูกบล็อกจะอยู่ข้างล่างนี่ นะฮะ นี่ก็คือลูกบล็อก อ่า ผมจะ ขั้นแรกเนี่ยคือผมจะเอารางตัวเนี้ย นะฮะติดไปที่แผ่นไม้ก่อน โดย พยายามให้ขนานกับแผ่นไม้ที่สุดนะฮะอันนี้ผมจะเว้นไว้ ห้ามิลจากขอบไม้ห้ามิลเนื่องจากว่า รางตัวเนี้ยรางตัวเนี้ยมี ความกว้างอยู่ที่สามเซนแต่ลูกบล็อกตัวเนี้ยความกว้างอยู่ที่สี่เซนเพราะฉะนั้นตรงเนี้ยก็คือผมจะเว้นไว้ห้ามิล จากขอบไม้นี้ นะครับทีนี้โอเคผมก็ติดติดรางตัวเนี้ยนะฮะยาวตลอด พอติดได้แล้วปุ๊บเนี่ยผมก็เอาลูกบล็อกใส่เข้าไปในราง แล้วก็เอาแผ่นไม้แผ่นนี้ที่เราเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วนะฮะสำหรับลูกบล็อก อ่า ติดเข้าไปที่รางก่อนเลย หนึ่ง หนึ่งตัวสองตัวแล้วก็ลองเลื่อนดูนะฮะลูกบล็อกไม่มีการขัดไม่มีการ ให้ตัวที่ที่ขัดกันเองวิ่งลื่นดีแล้ว นะฮะโอเคจากนั้นผมก็จะเอารางรางที่สอง มาวางนะฮะแล้วก็เอาลูกบล็อกสวมเข้าไป ในปกติมันจะมีสองลูกนะฮะแต่อันนี้ก็คือเหลือลูกเดียวเราก็ใช้ลูกเดียวใช้ลูกเดียวก็ได้นะฮะไม่ไม่มีปัญหาอะไร ขอให้มีหนึ่งลูกใน ในในหนึ่งรางแต่ว่าเนื่องจากว่าไอ้รางตัวบนเนี่ยมันมีอยู่สองลูกแล้วเพราะฉะนั้นลักษณะจุดที่มันยึดเนี่ยจะเป็นมุมสามเหลี่ยม นะเป็นมุมสามเหลี่ยมทำให้อ่าเสถียรพอเพียงพอแล้ว นะฮะแต่ถ้าจะให้ดีก็คือเป็นสี่เหลี่ยมเลยเนี่ยก็คือก็จะเสถียรมากกว่า นะแต่โอเค อย่างน้อยที่สุดสาม สามตัว นะฮะก็ใช้ได้ ทีนี้ก็คืออ่ะมาว่ากันต่อ พอเอาลูกบล็อกใส่ไปแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็จัดการยึดน็อต อ่า ไว้ประมาณหนึ่ง นะฮะ โดย โดยยังไม่ยึดแน่นมากนะฮะ แล้วก็วางรางตัวนี้กับตัวนี้ โดยกะให้ รางสองตัวเนี้ยขนานกัน ขนานยาวไปนู่นเลยนะฮะ อ่า ระยะที่ใกล้เคียงเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วผมก็เลื่อนอันเนี้ยมาจนสุด เลื่อนมาจนสุดรางนี้ เสร็จแล้วก็ขันน็อตตัวนี้ให้แน่น นะฮะ แล้วก็โอเคพอแน่นเสร็จแล้วผมก็ลองเลื่อนไป เลื่อนไปจนสุดฝั่งนู้น แล้วก็เลื่อนมาสุดฝั่งนี้ ในขณะที่เลื่อนเนี่ยสังเกตดูว่ารางตัวนี้มันมีการขยับเข้าออกไหม นะฮะ ถ้าโอเคว่าขยับเข้าออกอาจจะนิดๆหน่อยๆอะไรทำนองนั้นไม่ใช่ปัญหานะฮะ ไม่เป็นไรผมก็ขยับมาที่ มุมสุด ด้านหนึ่ง พอขยับมาที่มุมสุดด้านหนึ่งปุ๊บเนี่ย ผมจะจัดการยึดน็อต อัน อันนี้ก็คือควรจะหาอะไรกดไว้นะฮะ กด กดไว้ค่อนข้าง พอเลื่อนมาสุดแล้วเนี่ย น็อตตัวนี้ขันแน่นแล้ว ตัวนี้ขันแน่นแล้ว แน่นแล้ว หาอะไรกดไว้ จะใช้แคลมหนีบก็ได้ แคลมหนีบไว้ประมาณหนึ่งนะฮะ ไม่ต้องตึงมาก ตึงพอดีพอดี แล้วก็ทำการยึด เกลียวปล่อย ยึดสกรูหนึ่งตัว ก่อนนะฮะ แต่ว่ายังไม่ต้องแน่นมาก แค่ตึงๆมือ นะ โอเค หลังจากนั้นผมก็จะคลายแคมป์ตัวนี้ แล้วก็ เลื่อนตรงนี้ ไปฝั่งนู้น นะฮะ พอไปฝั่งนู้นปุ๊บ ผมก็ยึดแคมป์ไว้ ยึดแคมป์ไว้ อ่า เพื่อ เพื่อให้มันอยู่ในลักษณะการกดที่ค่อนข้างแน่นนะฮะ พอการกดแน่นปุ๊บเนี่ย ทำให้รางตัวเนี้ย แนบพื้น เช่นเดียวกันกับอีกฝั่งหนึ่งที่เราถึงทำเมื่อกี้ พอแคมป์ยึดไว้ประมาณหนึ่งแล้วปุ๊บเนี่ย ผมก็จะยึดน็อตตัวหนึ่ง นะฮะ ตึงๆมือไม่ถึงกับต้องแน่นมาก ยึดสกรูเนี่ยนะฮะ เสร็จแล้วก็ลองเลื่อนดู อ่า พอเลื่อนดูปุ๊บเนี่ย โอเค ไม่มีปัญหาอะไร ใช้ได้แล้ว ลื่น ลื่นระดับหนึ่งนะฮะ ผมก็จะมาตรงกลาง ช่วงกลางปุ๊บเนี่ย อ่า ก็จะทำการยึดสกรูอีกตัวหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ขยับมา ในช่วงระหว่าง ระหว่างที่เป็นช่วงกลาง ระหว่างตรงกลางกับตรงริม ยึดอีกตัวหนึ่ง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะฮะ จน จนหมด จนหมด จนครบ อ่า รูสกรูทุกตัวปุ๊บเนี่ย แล้วลองเลื่อนดู นะฮะ พอเลื่อนดูแล้วก็โอเค ถ้ามันลื่นดีก็ ก็ถือว่าเราทำได้สำเร็จ แต่ถ้ามัน มันมีฝืดช่วงไหน มีฝืดช่วงไหนเนี่ย ถ้าสมมติเอาโอเคเลื่อนมาเสร็จแล้วปรากฏว่าเอ๊ะมาถึงตรงนี้ฝืดมากเลย แปลว่าระยะห่างระหว่างราง ในช่วงตรงนี้ไม่แคบไปก็กว้างไป นะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ให้เราคลายน็อต คลายสกรูไม่ใช่คลายน็อต คลายสกรูออกเสร็จแล้วก็ลองบีบเข้าหรือถ่างออกนิดๆหน่อยๆนะฮะ ขืนๆมัน แล้วลองเลื่อนดูว่า มันดีขึ้นไหม นะฮะ ถ้ามันดีขึ้นก็โอเค เราแก้ไขได้ถูกแล้ว แล้วก็ จัดการขันให้แน่น ให้เรียบร้อยนะฮะพอขันแน่นเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะมา ติดตั้ง การติดตั้งเนี่ยจากนี้ไปก็ไม่ยากนะครับผมก็เพียงแต่ว่า ยึดกาวเสาทั้งเสาหน้าแล้วก็เสาหลังนูนให้เรียบร้อย นะฮะแล้วก็ ยึดยึดให้ติดพื้นเลยด้วยเนี่ย เนี่ยนะฮะคือตอนนี้มันยัง ขยับไปไหนมาไหนได้สบายๆแล้วก็ เดี๋ยวจะติดตั้งแล้วก็ กลับมาเจอกันอีกทีหนึ่ง นะฮะ เอาละครับ <coughs> ตอนนี้ก็ติดตั้ง เรียบร้อยแล้วนะฮะ ช่วงนี้จะให้ดูเรื่องของการติดตั้งนิดนึง เนื่องจากว่าผมต้องการใช้พื้น นะฮะโดยที่แบบไม่ต้องปักพื้นเลย คือใช้พื้นเนี่ยเป็นพื้นจริงเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยสิ่งที่ต้องการจริงๆก็คือ ในระหว่างที่ตัดเนี่ย เครื่องมือตัด ของเราไม่ว่าจะเป็นใบเลื่อยหรือว่าจะเป็น ใบตัด เหล็กก็ตาม นะฮะ วิ่งขนานกับพื้นที่สุด นะฮะเพื่ออะไรเพื่อบางกรณีเนี่ยเราอาจจำเป็นจะต้อง ไม่ตัดขาดคือ ตัด เพื่อทำการเซาะร่องเป็นต้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นเซาะร่องเหล็ก หรือว่าอลูมิเนียมทองเหลืองหรือเซาะร่องไม้ผ่าหัวทำเดือยอะไรพวกนี้ฮะ ก็จำเป็นที่จะต้องมีการ ให้ ใบมีดหรือใบตัดต่างๆเนี่ย ขนานกับพื้นนะฮะเพื่อชิ้นงานจะได้ มาตรฐาน สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ รางตัวนี้นะฮะ รางเนี้ยจะต้องขนานกับพื้นด้วย นะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราติดตั้งชิ้นนี้เข้าไปบนเสา เราก็มีความจำเป็นจะต้องให้ ให้แกนเนี้ยนะฮะขนานกับพื้นทีนี้วิธีการที่ผมทำมาดูกัน ผมจะทำการตัดไม้สองชิ้น เนี่ยนะฮะกับชิ้นหลังนู้น ชิ้นหลังด้านนู้นนะฮะให้มีความยาวเท่ากันอันนี้คงไม่ต้องอธิบายลึกนะฮะว่าตัดยังไง ก็มีเครื่องมือตัด แล้วก็มาตั้ง ค้ำค้ำไว้ก่อนที่จะยกชิ้นนี้ขึ้นมาตั้งบนไม้นี้ที ทีนี้วิธีตั้งเนี่ย เราจะไม่ไม่ตั้งใต้ ใต้ไม้นะฮะเพราะไม้ตัวเนี้ย เรา รับรองไม่ได้หรอกว่าไม้กับรางมันขนานกันนะฮะ วิธีที่ดีที่สุดก็คือค้ำใต้ราง ค้ำใต้รางเลยนะฮะ ค้ำให้ให้ให้มันตั้งตรงๆนะฮะอย่าให้เอียง ทั้งสองฝั่ง ฝั่งนู้นด้วย นะฮะ พอค้ำได้เสร็จเรียบร้อยปุ๊บเนี่ยก็หาแคลมหนีบไว้ นะฮะทั้งสองฝั่งทั้งหัวทั้งท้ายแล้วจัดการยึด สกรูซะให้เรียบร้อยโอเคตรงนี้เข้าใจนะฮะ พอติดตั้งเรียบร้อยปุ๊บเราก็เอาแผ่นแผ่น ตั้งระยะต่างๆออก ทีนี้มาดู มาดูตรงนี้กัน นะฮะตรงนี้ อันนี้ที่ผมทำไว้ก็คือ ผมจะติดตั้ง ชิ้นส่วนที่ เอาไว้ยึด ลูกหมู นะฮะ ก็ ทำง่ายๆด้วยวิธีการเอาไม้แผ่นหนึ่ง มาติด นะฮะเจาะรู เพื่อเพื่อเป็นจุดหมุนนะฮะอย่างที่ผมอธิบายไว้ตอนแรกว่าเราจะใช้การ การบิดแบบนี้เพื่อให้มัน ลงไปตัดชิ้นงานแล้วก็ยกขึ้นมาได้ นะวิธีการก็คือ บางที่เนี่ย ผมยึดด้วยน็อต เอ็ม แปด นะฮะ สามารถปรับตั้งความ ความแน่นได้ความฟิตได้ความหลวมได้ ในกรณีที่มัน ถ้าเราถ้าเรา ยึดไว้ธรรมดาบางทีน็อตมันมีการคลายนะฮะวิธีติดตั้งของผมเนี่ย แผ่นไม้แผ่นหน้าเนี่ยผมจะเจาะรูทะลุ แปดมิลธรรมดาแต่ว่าแผ่นหลังเนี่ย ผมจะทำการตาบเกลียว ตาบเกลียวที่แผ่นไม้ด้วย นะฮะซึ่งวิธีตามตาบเกลียวเนี่ยก็ก็คงไม่ต้องอธิบายแล้วล่ะนะฮะแต่ว่าเกลียวที่มันเกิดขึ้นกับไม้เนี่ยเป็นเกลียวที่ไม่ค่อยแข็งแรง เท่าไหร่นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาตาบเกลียวรอบหนึ่งเสร็จแล้วเนี่ยให้เอากาวกาวร้อนกาว ซี เอ นะฮะ หยอดไว้แล้วตาบเกลียวซ้ำเข้าไปอีกรอบหนึ่งจะทำให้เกลียวแข็งแรงขึ้น นะตอนนี้แผ่นแผ่นนี้ มีเกลียวแล้ว แต่เกลียวก็ยังสามารถคลายตัวได้อีกคือน็อตจะสามารถคลายตัวได้เมื่อเราทำการบิดบ่อยๆขึ้นเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการล็อกน็อตตัวนี้ ให้ฟิกอยู่กับ แผ่นไม้แผ่นหลังได้ แล้วก็สามารถถอดออกได้ วิธีการก็คือผมจะให้ผมจะใส่น็อตตัวเมียไว้ด้านในอีกตัวหนึ่ง นะฮะมองเห็นไหมฮะอยู่ลึกๆหน่อย เพื่อเวลาที่เราตั้งระยะที่ที่ความฝืดมันพอดีแล้วเนี่ยเราก็จะล็อกน็อตตัวเมีย เข้ากับน็อตตัวผู้ที่ร้อยเข้าไป นะฮะวิธีที่น็อตตัวเมียข้างในกับตัวนี้ซึ่งมีเกลียวอยู่แล้วเนี่ยเวลาล็อกบิดเข้าหากัน คือขันเกลียวชนกันน็อตตัวนี้ก็จะ ฟิกแน่น อยู่กับตัวนี้ นะฮะโดยที่โอกาสคลายก็มีนะฮะมีโอกาสคลายตัวแต่น้อยน้อยกว่าไม่ไม่ทำเลย นะฮะในขณะเดียวกันเนี่ย ไม้สองแผ่นนี้ผม ผม ถ้าขันฟิตเกินไปเนี่ย มันก็ ขยับยากนะฮะถ้าขันหลวมเกินไปมันก็ให้ตัว ให้ตัวคือหมายความว่ามันจะแยกออกจากตัวนี้ได้ขยับได้ขอกแขกได้ก็คือเป็นอาการไม่เสถียรเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราตัดงานปุ๊บเนี่ยชิ้นงานอาจจะเกิดร่องซึ่งไม่ไม่พึงประสงค์ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยขันให้ค่อนข้างฟิตนะฮะค่อนข้างแน่นแล้วก็ หล่อลื่นตรงนี้ไว้ด้วยเทียนไข นะฮะซึ่ง สมมติในกรณีที่เราได้อัปเกรดแล้วอาจจะเป็นแผ่นอลูมิเนียมหรืออะไรก็ตาม <coughs> ตัวฮะ ช่วงระหว่างกลางเนี่ยผมอาจจะชิมด้วยแหวนทองแดงหรือ น่าจะเป็นแหวนทองแดงบางๆนะฮะ แล้วก็ขันให้แน่นนิดนึง ก็ก็จะช่วยได้เยอะทีเดียว ทีนี้ชิ้นส่วนนี้ผม ออกแบบให้ มีสปริงด้วยเพื่อจะยก ยกเครื่องมือขึ้นในกรณีที่เราตัดเสร็จแล้วหรือช่วยผ่อนผ่อนแรงนั่นเองยกขึ้นมาค้างไว้ นะแล้วก็มีตัว depth stop ไว้ผมก็ขันไว้ด้วย เกลียวปล่อยหนึ่งตัวใช้หัวมันเป็นตัวหยุดแค่นั้นเอง นะ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นสปริงซึ่ง ซึ่งผมก็ได้ ทำการ บากร่องเอาไว้เป็นเป็นร่องโค้งนะฮะแล้วก็ปาดหัว ตรงนี้ให้โค้งเหมือนกัน นะฮะ เพื่อ เนี่ยสังเกตสังเกตไหมฮะ เนี่ยเพื่อประโยชน์ตรงนี้ ลักษณะนี้นะฮะ โอเคพอเข้าใจ แล้วนะฮะทีนี้ อีกเคสหนึ่งก็คือในกรณีที่เราต้องการตั้งระยะ ว่าให้ลงไปกัดลึกเท่าไหร่ในกรณีที่เราไม่ต้องการตัดขาดเลยนะฮะก็คงจะต้องสร้างตัวหยุดขึ้นมาเป็นตัว depth stopper หยุดขึ้นมาให้มันลงไปในระยะที่เราต้องการและหยุดอยู่แค่นั้นไปต่อไม่ได้แล้ว นะฮะก็เดี๋ยวจะออกแบบแล้วก็ทำอีกทีหนึ่งในกรณีที่ อัปเกรดเครื่องนี้แล้วเป็นวัสดุอย่างเช่นอลูมิเนียมหรือหรือเหล็ก นะฮะแต่ว่าตอนนี้ผมต้องการตัวนี้ใช้งานเพียงแค่ตัดขาด เพราะฉะนั้นตัวนี้ผมก็เลยยังยังไม่ทำ นะฮะแล้วก็เดี๋ยวพอ หลังทำเสร็จแล้วก็จะเอามาให้ดูกันอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้ง ลูกหมูเข้าไป ตรงนี้นะฮะ ก็ <coughs> อ๋อ ทุกคนคงสงสัยว่าตัวนี้คืออะไร ตัวนี้ก็คือเป็น น็อตอีกตัวหนึ่งแค่นั้นเอง เป็นน็อตหัวจม ซึ่งผมสามารถผมติดตั้งเอาไว้เนี่ยให้มันสามารถแบบปรับ ปรับตั้งระยะเข้าออกของตัวน็อตได้เพื่ออะไร เพื่อหนุน ด้านหลังของ หนุนด้านหลังของ ตัวลูกหมู เพื่อให้มัน ปรับตั้งแนวนี้ได้นะฮะ ในกรณีที่เรา ต้องการปรับตั้ง ทีนี้คือทำไมต้องมีการปรับตั้ง ปรับตั้งเนี่ยเพื่อ ให้ใบเนี่ย ใบตัดเนี่ยนะฮะ ตรงหรือว่าอยู่ในทิศทางเดียวกับคลองเลื่อยนั่นเอง เหมือนโต๊ะเลื่อยวงเดือนเหมือนอะไร พวกนั้นเนี่ยนะฮะที่เราจำเป็นต้อง set up ตรงนี้ขึ้นมาให้มัน เป็นแนวเดียวกับคลองเลื่อย นะฮะ เวลาติดตั้งก็เหมือนกัน ตรงนี้กับตรงนี้ ไอ้ตรงนี้เนี่ยก็คือถ้าเราเจาะรูในได้ระยะห่างจากตัวนี้เท่ากันแล้วเนี่ย ก็คือตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหา การติดตั้งหรือการ tune up เราก็จะต้องติดตั้งให้ เนี่ยนะฮะ ให้ ใบตัด ตั้งฉากกับพื้น นะฮะ แล้วก็ ไปในทิศทางเดียวกันกับของเลื่อยในแนวนี้ด้วย เพราะนั้นตรงเนี้ยก็คือการการออกแบบให้สามารถปรับตั้งได้ แล้วก็ ขันน็อตแน่นได้ อันนี้ก็มีความจำเป็นนะฮะ ต้องคิดตรงนี้เผื่อไว้ด้วย โอเค เดี๋ยวผมจะติดตั้ง ลูกหมูเข้าไปแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีหนึ่งครับผม เอาละครับ ตอนนี้ผมก็ได้ติดตั้ง ตัวลูกหมูเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เดี๋ยวจะพูดถึงการ set up นิดหนึ่ง นะฮะ แต่ว่าก่อนอื่นอย่าลืม ใส่การ์ดนะฮะ อันนี้จำเป็นแล้วก็สำคัญมาก โดยเฉพาะ ถ้าหากเราใช้ใบที่เป็นใบเลื่อย อันนี้มีโอกาสอันเป็นอันตราย สูงมากนะฮะ ต่ออวัยวะของเรา แล้วก็อีกข้อหนึ่งที่ที่ที่ผมติดเพิ่มเข้าไปก็คือตัว stopper ด้านหลังนี้นะฮะ ตัวนี้ก็สำคัญ เพราะว่าบางกรณีที่เราดัน ไปจนสุดเนี่ย แล้วถ้าเราไม่ติดตัว stopper เอาไว้เนี่ย โอกาสสูงมากที่ตัวนี้จะหลุดออกนอกราง การหลุดออกนอกรางเนี่ย แล้วใส่เข้าไปใหม่จริงๆก็ไม่ยากนะฮะ แต่ว่ามันมีโอกาสสูงที่จะเกิดการขัดกันนิดๆหน่อยๆ แล้วจะทำให้ ลูกปืนที่อยู่ภายในลูกบล็อกเนี่ยหลุดออกไปได้ นะหลุดเมื่อหลุดออกไปแล้ว ก็สามารถใส่คืนได้นะฮะไม่ยากเท่าไหร่เพราะว่ารางลูกปืนเป็นเป็นพลาสติกแต่ว่ามันจะทำให้เราเสียเวลาในการถอดเข้าถอดออกอยู่พอสมควร นะฮะ อันนี้ <coughs> การ set up อ่า ก็คือจะเป็นเรื่องของ set up องศา ของตัวเครื่องนี้นะฮะกับกับตัว jig ตัวนี้ว่าติดตั้งแล้ว สิ่งที่เราจะต้องให้ความสำคัญก็คือ อ่าหนึ่งคือได้ฉากกับพื้นนะฮะตัวใบนะฮะ ใบได้ฉากกับพื้นตัวนี้ผมก็จะใช้ ฉากตั้งที่ชิ้นงานเลย <coughs> นะฮะ สองก็คือ วิ่งอ่า เขาเรียกว่าอะไรไม่ใช่วิ่ง ใบ อยู่ในแนวเดียวกับ คลองเลื่อยคลองเลื่อยที่มันจะวิ่งไปเนี่ยนะฮะก็อันนี้ก็คือหลักการเดียวกับโต๊ะเลื่อยนั่นเอง นะฮะ เดี๋ยวผมก็จะทำการเทสการตัด ให้ให้ดูแป๊บหนึ่งนะฮะขอเซตตั้งกล้องนิดหนึ่ง ครับก็เรียบร้อยออกมาแล้วนะฮะ ผลการทดสอบก็ เป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่ง แม้จะยังไม่เต็มร้อยก็ตามแต่คิดว่าโอเคแล้วล่ะ นะฮะโดยเฉพาะ การตัดโลหะแผ่น ที่เป็นปัญหาสำหรับผม คือเนื่องจากโลหะแผ่นชนิดเนี้ยมันมีความหนาอยู่ประมาณสามมิล นะผมตัดด้วยระบบ freehand ไม่เคยตรงเลย นะฮะจนกระทั่งแบบ พอทำตัวนี้ปุ๊บก็ผลออกมาเป็นที่น่าพอใจระดับหนึ่ง นะฮะขั้นตอนต่อไปก็ <coughs> หลังจากนี้ก็คงใช้งานไปก่อนแหละนะฮะ ถ้าจะทำต่อก็ประเภทใส่ด้ามจับอะไรให้ ใช้งานได้สะดวกขึ้น ทำตัว Depth Stopper หรือตัวล็อก อย่างเช่นว่าเวลาเราเอาใบลงมาปุ๊บเนี่ยมีตัวล็อกให้มันอยู่กับที่เสร็จแล้วก็อาจจะทำจิ๊ก สำหรับเจียโค้งหรือ เจียอะไรก็แล้วแต่นะฮะ ก็จะทำจิ๊กเพิ่มเติมแต่ว่าณตอนนี้ก็คือถือว่าใช้งานได้ดีระดับหนึ่งแล้ว ก็ หวังเป็นอย่างยิ่งนะฮะว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ โดยเฉพาะ ชาว ดี ไอ วาย ทั้งหลาย นะไม่ว่าจะเป็นการเอาไปใช้ ในการตัดไม้ก็ดี ตัด แผ่นเหล็กก็ดีตัดเหล็กกล่องก็ได้นะฮะตัวนี้ ทองเหลืองอลูมิเนียมอะไรเนี่ยใช้ได้หมดเลย นะฮะ เพราะว่าเราสามารถเปลี่ยนใบได้ตามสเปคที่เราต้องการใช้งานอย่างเช่นใบตัดโลหะ ใบตัดอลูมิเนียมอะไรพวกนี้ก็ใส่ได้ และแถมยังหลักการเดียวกันนี้ยังสามารถติดตั้งเครื่องมืออื่นๆได้อีกอย่างเช่นติดตั้งเราเตอร์เพื่อเซาะร่อง <coughs> trimmer อย่างเงี้ยนะฮะ หรือ เครื่องตัดหินตัดกระเบื้อง อะไรทำนองนี้ตัดกระจกอะไรได้หมดเลยแล้วแต่เราจะ สร้างสรรค์กันไปนะฮะ ก็ ถ้าถูกใจถ้าคิดว่าเป็นประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะโดยเฉพาะการ กด Subscribe ให้ด้วย นะถ้าไม่รบกวนจนเกินไปนะฮะเพื่อ เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปดีๆต่อๆไปอีกเรื่อยๆนะฮะก็คลิปนี้ก็มาถึงสุดท้ายแล้วนะฮะก็เจอกัน อี พี หน้าผมจะ คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของ Panto Router ก็คอยติดตามชม นะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ จากกันไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ